มาเลยค่ะเข้ามากันแล้วนะคะ
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหม่อมปากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะไปเริ่มต้นกันที่ฉบับแรกกันเลยดีกว่านะเจ้าค่ะกับเสียไทยรัฐไปดูภารกิจอันหนักอึ้งของนายกปูสิเจ้าค่ะ
ข้าคืออำนาจมืดล้มรัฐบาล ฮ่าฮ่าฮ่า ตึงตึงพวกเราตุลาการรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินกกตปปชสวหลักตั้งชาธิปัตย์จัดการฮ่าฮ่าฮ่า ล้มล้มรัฐบาล
ไม่เอาเผด็จการจิ๊ดจิ๊ดนายกปูฮะอย่ายอมแพ้นะฮะ
โอ้โห เล่นกันแบบนี้เลยนะเจ้าค่ะไร้ยางอายสิ้นดี <laughs> ไปดูต่อกันที่มติชนคิ้วคนโดยอรุณวัชระสวัสดิ์เจ้าค่ะ เสนอเรื่องนาซา เฮ้ยูเรื่องที่เราขอใช้อูตะเภานะเมื่อไรจะได้คำตอบเนาะ
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็คงต้องรอหน่อยนะครับ เพราะประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตย เรื่องทุกเรื่องเราก็ต้องนำเข้าสภาครับ
ตายตายเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตได้นะเจ้าค่ะเชื่อเขาเลยเอาล่ะไปต่อกันที่ข่าวสดหนุนากับป้าแจ่มเจ้าค่ะ
แม่ แม่ มุกแป๊กแล้ว แมวชวนร่วมรัฐบาล หามุกใหม่เถอะนายแม่
เงินก็เอาอู้ตะเภาแลกแมวดีไหมเล่าแบ <laughs> ถ้าหมดมุกก็อยู่เฉยๆจะดีกว่านะเจ้าค่ะจะได้ไม่เจ็บตัว <laughs> เอาล่ะไปปิดท้ายกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ
เออนี่เพื่อน เก่งการุณสสพรรคเพื่อไทยเจอใบแดง เรื่องเนี้ยนายรู้แล้วใช่ไหม
เออรู้แล้วอย่างนี้นะต้องชมท่านประธานกกตที่ขยันประชุมสองวันรวดเลยแถมยังใช้สิทธิ์ออกเสียงแทนกกตอีกท่านที่ขาดประชุมจนสามารถหาข้อสรุปได้แล้วนะไอ้อ้วนและนี่นะถ้าเมื่อก่อนท่านขยันแบบนี้นะคดียุบพรรคประชาธิปัตย์คงไม่หมดอายุความนะแกนะไอ้อ้วน <laughs> วิทย์ไปอยู่มันเป็นซะอย่างนี้แหละ
เออ เอ็งพูดอย่างเงี้ยถูกใจจริงๆ
ไวไวไวถูกใจหม่อมป้าด้วยนะเจ้าค่ะเนี่ยหาความยุติธรรมไม่ได้เลย <laughs> เอาล่ะเจ้าค่ะวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะหม่อมป้าจะพายิ่งเล็กไปเช็คสมองสักนิดเจ้าค่ะ <laughs> เพราะช่วงนี้ขี้ลืมจริงๆนะเจ้าค่ะไปแล้วล่ะและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ